เดี๋ยววันนี้เรามาทำทาร์ตไข่โฮมเมดแยมสตรอเบอรี่กันต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นหน้าของสตรอเบอรี่ราคาค่อนข้างน่ารักนะครับ เราก็เลยจะทำแยมสตรอเบอรี่แบบโฮมเมดขั้นตอนแรกนะครับเราจะตั้งกระทะจุดไฟ ใส่เนื้อสตรอเบอรี่ลงไปนะครับแล้วตามด้วยน้ำเชื่อมนะครับถ้าใครไม่มีน้ำเชื่อมใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับค่อยๆเคี่ยวเขาด้วยไฟกลางนะครับเคี่ยวจนแบบเนื้อเขาเข้ากัน ระหว่างที่เรากำลังเคี่ยวแยมสตรอเบอรี่อยู่นะครับเราก็จะมาเตรียมในส่วนของทาร์ตไข่ด้วยนะกันนะครับผมผมใช้เป็นไข่ไก่สองฟองนะครับแป้งข้าวโพดอีกประมาณเก้ากรัมนะครับแล้วก็เป็นน้ำเชื่อมอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะถึงสองช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ตามด้วยนมจืดอีกประมาณสักสามช้อนโต๊ะครับผมประมาณนี้แล้วก็ค่อยๆนะครับตีส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันนะครับแล้วก็เราจะเทใส่ตัวทาร์ตไข่ที่เป็นแม่พิมพ์นะครับ วันนี้เราใช้ทาร์ตไข่ทั้งหมดสี่แม่พิมพ์นะครับแล้วก็ตอนนี้แยมสตรอเบอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปิดไฟนะครับผม อุณหภูมิจะใช้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็ตั้งเวลาเป็นสิบห้านาทีปิดฝา ได้เวลาที่เราจะอบทาร์ตไข่และกดลงไปครับผม และแล้วเวลาก็ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีนะครับเปิดออกมาเนี่ยทาร์ตไข่หอมน่ากินมากๆทาร์ตไข่กำลังพองโตเลยนะครับผมค่อยๆนำเขามาวางไว้อุณหภูมิข้างนอกนะครับแล้วก็รอให้เขาเซตตัวนะครับมันจะค่อยๆแฟบแฟบแฟบลงไปเรื่อยๆ ค่อยๆบรรจงใส่แยมสตรอเบอรี่ลงไปนะครับให้ครบทั้งสี่ชิ้น แล้วก็เรามาจัดจานนะครับนำทาร์ตไข่วางลงไปและตกแต่งด้วยเนื้อสตรอเบอรี่อีกเล็กน้อยแค่นี้ก็น่ากินแล้วครับผมกับเจ้าตัวทาร์ตไข่แยมสตรอเบอรี่โฮมเมดของเราหน้าตาน่ากินมาก ไหนลองชิมสักหน่อยนะครับคือแบบ พอได้กัดเนี่ยเนื้อทาร์ตไข่นุ่มมากแล้วก็รสชาติหวานกำลังดีของแยมสตรอเบอรี่โฮมเมดเนี่ยคือแบบมันฟินมากๆไหนๆแล้วขอกัดทาร์ตไข่ให้เต็มคำหน่อยละกันคือแบบ
อืม อืม
เนื้อมันเนียนนุ่มมากคือแบบรอบนี้คือเนื้อสัมผัสกำลังดีสุดๆแล้วก็แยมสตรอเบอรี่โฮมเมดอ่ะ
สอง อ
หวานืนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแล้วก็มีความเค็มปลายๆจนแบบรสชาติมันกลมกล่อมมากๆพอได้กินกับทาร์ตไข่แล้วคือแบบ
ม
มันลงตัวหวานกำลังดีแล้วก็ทาร์ตไข่ที่เนียนนุ่มแป้งกรอบๆคือแบบ
อืม
มันใช่อ่ะ
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าวัตถุดิบพวกนี้มันไม่ได้หายากเลยแล้วก็แป้งทาร์ตไข่ก็สามารถซื้อได้ตามพวกแมคโครใช่ไหมแล้วก็ไข่ไก่นมสด แค่นี้ก็อร่อยแล้วแล้วมีแยมสตรอเบอรี่โฮมเมดที่ได้ทำเองเนี่ยคือแบบอันนี้คือการทำครั้งแรกแล้วมันง่ายกว่าที่คิดนะครับผมว่ามันเป็นอีกเมนูขนมหวานที่รู้สึกว่าทำง่ายนะครับถ้าเราไม่ได้ทำแป้งทาร์ตไข่เองนะครับ อันนี้คือแบบฟินมากๆถือว่าอิ่มแล้วกับมื้อนี้นะครับ ขอให้เป็นมื้อเช้าที่ดีนะครับถ้าทุกคนชอบเมนูนี้ฝากกดแชร์ด้วยละกันนะครับบ๊ายบาย